เกลือเป็นต่อซึ้งใจยอดบริจาคเกินเป้า ช่วยเด็กขาดแคลนคอมพิวเตอร์ลั่น ให้บทเรียนเกรียนคีย์บอร์ด เกลือเป็นต่อบุกถึงแนวหน้ายอดบริจาคเกินคาดช่วยซื้อคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนบ้านสร้างแป้น จังหวัดอุดรธานีลั่น ให้บทเรียนเกรียนคีย์บอร์ดยืนยันหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้ได้กับทุกคนบนโลกใบนี้ จากกรณีเกลือเป็นต่อหรือกิตติเชี่ยววงกุลโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ทีนี้เด็กๆเห็นความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันหรือยังลูก ซึ่งก็ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ขณะที่เกลือได้ประกาศแจกหมายชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์หมิ่นด่าโพสต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมบอกว่าไม่ต้องลบเก็บหลักฐานหมดแล้วเผยจะนำเงินไปทำบุญซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนขาดแคลน โดยเกลือยังได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ระบุว่าผ่านเวลามาประมาณ2 วันแล้วคิดว่าคนที่อยากจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นคงจะหมดลงแล้ว บางท่านเห็นด้วยบางท่านไม่เห็นด้วยผมก็ได้อ่านบ้าง แต่ข้อความทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะมีอีกทีมอ่าน ผมจึงมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับทุกท่านโดยแบ่งเป็น3กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มคนที่เห็นคุณค่าและเข้าใจความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผมดีใจและชื่นชมเป็นอย่างมากที่ได้เห็นทุกคนมาช่วยกันให้ข้อมูลความรู้นี้ แก่บุคคลที่อาจจะยังไม่เข้าใจให้ได้เข้าใจความหมายและคุณค่าของเศรษฐกิจพอเพียงพวกท่านน่ารักและมีจิตใจดีมากครับ และผมเชื่อว่าในการดำเนินชีวิตต่อไปของท่าน จะเป็นการการันตีได้ว่าท่านจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีในชีวิต และสามารถผลิตและรับความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวได้อย่างแน่นอน 2. กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยและพยายามเข้ามาโต้แย้งแสดงทัศนคติของท่านแต่ยังใช้ถ้อยคำสุภาพ ผมก็จะบอกท่านว่าการที่ท่านไม่เชื่อไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ตัวท่านเช่นกัน เพราะการที่ท่านจะเชื่อสิ่งใดหรือไม่เชื่อสิ่งใด ประโยชน์อยู่ที่ตัวท่านไม่ใช่ตัวผม ถ้าทัศนคติแบบนี้ทำให้ท่านทีความสุขในสังคม ไม่ร้อนรุ่มเที่ยวเกลียดชังใคร มองโลกและปัญหาอย่างมีความสุข ก็ตามสบายได้เลย และบุคคลประเภทชอบมาตั้งคำถามให้ผม หรือบุคคลอื่นพยายามตอบโดยคำถามนั้นท่านไม่ได้ต้องการคำตอบจริงๆ ซึ่งท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าท่านคิดสิ่งใดอยู่ เราทุกคนก็รู้เช่นกันว่าตอบท่านไปก็เปล่าประโยชน์ ก็ต้องบอกว่าพวกเราไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านควรจะหาความรู้ด้วยตัวเองตั้งคำถามและโต้แย้งให้ตัวเองให้เป็นจะได้ไม่เดือดร้อนกับผู้อื่น ฉะนั้นนี้คือเหตุผลที่ผมจะไม่ตอบคำถามใดๆกับท่าน แต่ก็ขอบคุณที่ยังมีความสุภาพครับ 3. เอาล่ะ ถึงกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่อยากจะคุยด้วยมากที่สุด การที่ท่านไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเขียนนั้น ความคิดของผมให้ไปอ่านที่ข้อ 2. แต่การที่ท่านใช้วาจาสอดเสียดรุนแรงด่าทอหรือแม้กระทั่งการพยายามทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนั้น ใครไม่ได้ทำตามนี้ไม่ต้องร้อนตัวกันนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและผิดกฎหมายฉะนั้นผมขอโอกาสนี้ในการมอบคอร์สการปรับพฤติกรรมด้วยสิ่งไม่พึงพอใจ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีซองซองหนึ่งส่งไปหาท่านที่บ้าน เนื้อความคงจะประมาณว่าเชิญท่านมา เพื่อจะให้ท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันเงิน นี้ผมจะนำไปทำบุญซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนสื่อการเรียนการสอน ซึ่งต้องใช้เงินมากประมาณหนึ่งเลยทีเดียวฉะนั้นท่านอ่านจะต้องช่วยเหลือผมมากหน่อยนะครับ หวังว่าการมอบสิ่งไม่พึงพอใจครั้งนี้ จะสามารถปรับพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของท่านได้ หากท่านคิดได้ผอทอก็ขออนุโมทนาให้บุญกุศลนี้ส่งผลให้ท่านเจริญยิ่งขึ้นไป หากท่านยังคิดไม่ได้ ถึงแม้ว่าผมได้มอบบทเรียนนี้แก่ท่าน ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราทำบุญร่วมกันไปแล้ว ผมก็คงจะได้มอบบทเรียนแก่ท่านได้อีกในชาติถัดไป ขณะที่รายการแนวหน้าข่าวเที่ยงเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 โดยอัญชลีไพรีรักษ์และปรเมศผู้โต ได้นำประเด็นนี้มารายงานสู่สาธารณชน พร้อมทั้งยังชวนแฟนข่าวร่วมทำบุญในครั้งนี้ เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์จำนวน 25 เครื่องเป็นจำนวนเงิน 369,800 บาท เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้เด็กๆที่โรงเรียนบ้าน สร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีปรากฏว่าเพียง 45 นาที หลังรายการแนวหน้าข่าวเที่ยงมีผู้ใจบุญหลั่งไหลบริจาคเข้ามากว่า 531,820 บาท ล่าสุดวันนี้ วันที่ 25 มีนาคม 68 เกลือกิติเชี่ยววงกุลเดินทางมาถึงสำนักข่าวแนวหน้าพร้อมกล่าวว่าวันนี้มาถึงแนวหน้า มาขอบคุณอัญชลีไพรีรักษ์และแฟนข่าวแนวหน้าทุกคน ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยตกใจมาก เพราะยอดบริจาคของทุกคนเยอะมาก รู้สึกดีใจที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความปราณีกับเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติ ให้ได้มีคอมพิวเตอร์ใช้ในการเรียนการสอน กลายเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศ ตกใจมากกับพลังสามัคคีจากแฟนข่าวแนวหน้าทุกคน ได้ยอดอย่างที่คิดไว้เกินคาดมากเร็วมากเลยจริงๆโดยเงินจำนวนนี้จะนำไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเพิ่มสมาร์ททีวีสำหรับการเรียนการสอนให้เด็กๆที่โรงเรียนบ้านสร้างแป้นจังหวัดอุดรธานี ส่วนประเด็นการฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดก็ยังดำเนินอยู่ เดี๋ยวจะมีโครงการอื่นอีกแน่นอน ได้ทำบุญกันทุกคนแน่นอน มองว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่การเกลียดชัง ยังยืนยันว่าไม่ได้เกลียดชังพวกเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องมอบบทเรียนบางอย่าง เพื่อให้เขาปรับพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมในสังคม เพราะในสังคมนี้เต็มไปด้วยการตัดสินกันทำร้ายจิตใจกันด้วยคำพูด ด้วยข้อความมากเกินไป ผมคิดว่ามันไม่สมควรจะเกิดขึ้นในสังคมตรงนี้แล้ว คงจะดีถ้าเราได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด สำหรับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงยังยืนยันว่าเป็นหลักปรัชญาที่ใช้ได้กับทุกคนในโลกใบนี้ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในประเทศมันจะสามารถใช้ได้กับทุกคนคนรวยคนจนจะเป็นคนที่มีหรือไม่มีมากแค่ไหน ปรัชญานี้จะสามารถทำให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สามารถที่จะรับมือปัญหาได้อย่างมั่นคง มีภูมิคุ้มกันที่ดีในการที่เราใช้ชีวิต ในฐานะที่เรารับรู้เรื่องนี้ เราอาจจะมีวิศวะคอมพิวเตอร์นักสร้าง AI ของคนไทยจากการมอบเงินของพวกท่าน เกลือกล่าวปิดท้าย